อ่าอันนี้อะไร
ขอหาไข่
อันเนี้ย
ขอหอขวด
อันเนี้ย
ขอไฟ
อันเนี้ย
ขอไฟ
อันนี้อะไร
ขอคน
อันนี้อะไร
ขอข้าง
โอ้โหเร็วเลยอันนี้อะไร
เอา
อันนี้อะไร
ขอจัน
อันนี้อะไร
ขอชิง
อันนี้อะไร
ขอช้าง
อันนี้อะไร
ขอโชค
อันเนี้ย
ขอโชค
อันเนี้ย
โยดิง
อันเนี้ย
ดาดา
อันเนี้ย
ดาดา
อันเนี้ย
ขอถัน
ไม่มองด้วยอันเนี้ย
ขอทอง
อันเนี้ย
ผู้เท่า
โอ้โหไม่ได้มองเลยอันเนี้ย
นอนนิ่ง
อันเนี้ย
นอนเด็ก
แล้วอันเนี้ย เดี๋ยวอันนี้ปิดก่อนอันอันนี้อะไร เอ็มซีอะไรเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเนี่ยอันนี้อะไร
ต่อเต่า
อันเนี้ย เนี่ยอะไร ตัวอะไร
ขอถุง
เอออะไรเนี่ยตัวอะไร
ขอหัน
อันเนี้ย
ขอลง
โอ้โห อันเนี้ย
ไม่เอว
บอกก่อนเร็วเดี๋ยวค่อยดูอันนี้อะไร เร็วเร็วจะจบแล้วเร็วอะไร
ยาย
ไม่บอกปาร์ตี้นะตัวอะไร
หนู
เอออันเนี้ย
บอไม้
เออ
บอ
อันนี้อะไร
บอปลา
อันเนี้ย เร็วจะจบแล้วเร็ว อะไร
ขอขวด
ไม่ใช่ขอขวดนี่ดูก่อน ตัวอะไร
ขอผู้
เออ อันนี้อะไร นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผีผีผีไทยมาในนั้นน่ะนี่นี่ดูนี่ก่อนอะไร
ขอขอฝา
อันเนี้ย
ขอพัน
อันเนี้ย อันนี้อะไร
ขอขอฟัน
อันนี้อะไร
ขอขอสามเผา
เออ โอ้เดี๋ยวผีไทยมานะอันนี้อะไร
มอม้า
อันเนี้ย
ตัวยักษ์
อืม อันนี้อะไร
รอเรือ
อันเนี้ย
รอยิง
เออ อันนี้อะไร
รอยิง
ไม่ใช่อันนี้นี่นี่
วอแหวน
อันเนี้ย
วอวอลา
เออจะจบแล้วอันนี้อะไร
ชอฉี
อันนี้
ชอเสือ
อันนี้อะไร
ชอหีบ
อันนี้อะไร
จุฬา
เอออันนี้อะไร
ออ่าง
อันนี้อะไร
ฮาคุบ้าบอ
เก่งมาก